สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องการฟังและการดูในหัวข้อ การจับใจความสำคัญจากการฟังและการดูระดับชั้นประถมศึกษากันค่ะ การจับใจความสำคัญจากการฟังและการดู เป็นการจับใจความสำคัญ ข้อคิด หรือความคิดหลักของเรื่องที่ฟังและดู โดยใจความสำคัญนั้นจะเป็นสิ่งที่ครอบคลุมเรื่องราวทั้งหมด หลักการจับใจความสำคัญจากการฟังและการดูคือ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการฟังและดูให้ชัดเจน 2. ฟังและดูเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจและเก็บประเด็นที่สำคัญสำคัญของเรื่องและ 3. เมื่อฟังและดูจนจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่ได้รับฟังและดูนั้น มีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร การจับใจความสำคัญจากการฟังและการดู มีเนื้อหาหลักๆ อยู่ 2 ส่วนคือ 1. ฟังเพื่อจับใจความสำคัญ และ 2. ดูเพื่อจับใจความสำคัญ การฟังเพื่อจับใจความสำคัญ เป็นการฟังอย่างตั้งใจและมีสมาธิในการฟัง และควรฟังให้ตลอดจนจบเรื่องที่ฟัง และควรฟังอย่างมีวิจารณญาณ โดยใช้ความรู้ ประสบการณ์ของตนเอง มาพิจารณาไตร่ตรองเนื้อหาสาระ เพื่อความถูกต้องหรือมีประโยชน์อย่างไรบ้าง วิธีการฟังเพื่อจับใจความสำคัญนั้นมี 4 ขั้นตอนดังนี้ คือ 1. เราควรตั้งใจฟังว่าเรื่องอะไร ใครทำ ทำเมื่อใด ทำที่ไหน ทำอย่างไร และผลที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร 2. เราควรศึกษาทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระของเรื่องที่ได้ฟัง เพื่อแยกแยะว่าเรื่องที่นั้นเป็นความจริงหรือข้อคิดเห็น 3. เราควรประเมินค่าของเรื่องที่ได้ฟังว่า เนื้อหาที่ได้ฟังนั้นมีความถูกต้องหรือไม่ หรือมีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใด เหมาะสมกับเพศและวัย หรือช่วงเวลาของกลุ่มผู้ฟังหรือไม่ และ 4. เราควรจดบันทึกใจความสำคัญของเรื่องที่ฟัง เพื่อสามารถนำกลับมาทบทวนได้อีกครั้งถึงเรื่องราวที่ และยังสามารถนำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นต่อไปได้อีกด้วย การดูเพื่อจับใจความสำคัญมี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ควรดูอย่างตั้งใจและมีสมาธิในการดู 2. มีจุดมุ่งหมายในการดู เพราะจะทำให้ประสบความสำเร็จในการดูได้ 3. มีวิจารณญาณที่สามารถไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล และ 4. เมื่อดูแล้วควรนำไปใช้ประโยชน์ หรือมีการปรับให้เหมาะสมกับเวลาและสถานการณ์ของตนเอง หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องการจับใจความสำคัญจากการฟังและการดูไปแล้วนั้น คุณครูอยากให้ทุกคนได้ลองทำกิจกรรม โดยให้ฟังและดูวิดีโอที่ครูกำหนด จากนั้นให้นักเรียนตั้งคำถามและตอบคำถาม เชิงเหตุผลให้ครอบคลุมเนื้อเรื่องทั้งหมด พร้อมทั้งให้เขียนสรุปใจความสำคัญกันดูนะคะ พร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลัก3ห่วง 2 เงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ 3 ห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้น จะต้องมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 2 เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่นี่
หลังจากดูวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมมาลองทำกิจกรรมกันนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมเรื่อง การจับใจความสำคัญจากการฟังและการดู หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณค่ะ